นะ อย่างเรวัชก็หงายท้องไปแล้วครับ เรวัชเป็นไง บอกว่าถ้าผูกคอตายผูกคอตายผูกนานได้ยังไงล่ะ ผูกมานานแล้วอยู่มา3 ปีผูกไม่ได้ มันจะผูกได้ยังไงผู้ต้องขังเป็นร้อยเป็นพัน แต่ตรงนั้นมันอยู่คนเดียว นะกูก็ยังคิดได้เลยว่าตั้งแต่วันคลิปแรกแล้วครับผมพูดว่าผูกคอตาย จะอยู่ทำไมล่ะครับตลอดชีวิตผมก็ไม่อยู่นะ ไม่รู้จะอยู่ไปทำไมครับ นะแล้วคนเคยอยู่นะครับหรูๆอย่างนั้นครับอยู่ระดับนั้น เคยเจอสภาพอย่างนั้นมันปรับตัวไม่ได้หรอกครับ หาจังหวะครับแล้วไม่รู้จะอยู่ทำไม ชีวิตมันต้องมีความสุขนะครับมนุษย์ต้องมีอิสระมีความสุข ถ้าอยู่อย่างนั้นไม่รู้จะอยู่ทำไมครับ นะคนเราไหนๆมันก็ตายแล้วครับนะผมไม่ส่งเสริมให้ฆ่าตัวตายนะครับ ไหนๆมันก็จะตายแล้วครับตายตอนนี้เลยเนี่ย มันจะ กำไรมากกว่าไหมเราไม่ต้องทรมาน นะเป็นไงเรวัชไอ้โจ้อย่างนั้นนะครับไป มีเรื่องกับผู้คุมครับ นะผู้คุมเขาก็ต้องมีกฎระเบียบของเขาครับในการจัดการกับนักโทษครับ นะแต่มันเป็นเรื่องอื่นครับ เพื่อที่จะโยงนะครับไปกรมราชทัณฑ์เพื่อที่จะโยงกับเจ้าหน้าที่นะครับนะ ผมนะครับฟันธงเลยครับ ผมเชื่อนะ อาจจะถูกจะผิดก็ได้ผมเชื่อว่าผูกคอตายเพราะอยู่คนเดียวไง นะ อยู่คนเดียว ก็โดนกดดันสิครับ นะโดนกดดันเพราะว่าอยู่ในคุกไงครับ คุกเขาไปดัดสันดานคนชั่วคนเลวครับ นะถ้าไม่มีกฎระเบียบอย่างนั้นใครก็อยากจะเข้าคุกครับใครก็ต้องไม่กลัวความผิดครับ เข้าไปทีก็โอ้โหสบายเลยครับร้องคาราโอเกะนะครับในคุกอย่างนี้เอาอย่างนั้นหรือครับ นะใครก็อยากจะเข้าจะออก มันก็เป็นการ นะครับไม่ดัดสันดานครับไม่มีใครเข็ดใครหลาบครับ การทำผิดมันก็ไม่มีใครเกรงกลัวไม่มีใครเกรงกฎหมายก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์ครับ นะเห็นภาพหรือยังครับท่านผู้ชม นี่คือ นะครับ นะโดยเฉพาะไอ้พวกที่มันออกมานะครับ นะในการที่จะล้ม โครงการนะครับ นะ โครงการแสนล้าน นะอย่างหมาวลงอย่างนี้ครับมันมีต้นทุนมันมีราคาอะไรครับ ที่ต้องมาค้านพวกนี้ครับ นะ พวกมึงหยุดเถอะ นะครับถ้าไม่หยุดเดี๋ยว <laughs> คนเสื้อแดงไปจัดครับ เห็นหรือยังครับท่านผู้ชม นะ เพราะว่าคนพวกนี้มันหาแดก นะ มันบอกว่าโอ้ยจะเกิดผลกระทบนู่นนั่นนี่ครับจะเกิดผลนะครับ นะมอมเมาเยาวชนมอมเมา คำว่ามอมเมากัญชากระท่อมครับนั่นคือมอมเมา นะ นั่นคือมอมเมาครับ มึงเคยพูดไหมล่ะ จตุพร นะ มึงเคยให้ยกเลิกไหม กระท่อมกัญชานะครับ นะ ให้มัน มานะครับ นะให้กลับมาเหมือนเดิมได้ไหม นะตอนนี้มันทำเหมือนกับเสรีครับท่านผู้ชม เห็นหรือยัง นะมึงเคยพูดไหม แต่มึงไม่เอาเงินเข้าประเทศแต่มึงเอากระท่อมกัญชากูงงว่ะกับวิธีคิดของพวก ถ้ามึงเป็นรัฐบาลครับ ประชาชน จะมีอะไรแดก กูถามหน่อย นะไอ้นกเขาไอ้จตุพร ถ้าพวกมึงเข้ามาเป็นรัฐบาลเป็นสสพี่น้องฝาก ฝีฝากไข้กับคนพวกนี้ได้ไหม ได้ไหมครับท่านผู้ชม ดูสิครับ นะประชาชนเสียโอกาสนะครับ นะเสียโอกาส แต่ผมก็เชื่อนะครับว่าพวกนี้มัน นะครับ หมามันก็คือหมาแหละครับหมาขี้เลื้อนมันก็คือหมาขี้เลื้อนครับ มันมามันก็กลับครับ นะมันไม่สำเร็จหรอกเพราะว่า ประชาชนเขาเบื่อพวกมัน นะ เป้าหมายคือครับ นะ เป้าหมายก็คือ หาแดกครับ หาแดก กับ นะครับกับความขัดแย้งของชาติ มันต้องการที่เข้าไปทำเนียบนะครับ นะทำเนียบ นะครับ ทำเนียบไปทำนาครับ นะมันจะ เหมือนกับนะครับหนังม้วนเก่าครับท่านผู้ชม ยึดทำเนียบยึดสนามบินครับ นะเป้าหมายมันเป็นอย่างนั้น แต่วันนี้มันไม่เหมือนเดิมครับประเทศ เวลาเปลี่ยนไปแล้วครับ จิตใจคนก็ต้องเปลี่ยน นะเพราะว่า ประเทศชาติเนี่ย10 ปีเนี่ย ประชาชนเขาแยกแยะออกครับ ว่ามัน นะครับมันไม่ไปไหน มันไม่ไปไหน เห็นไหมครับประชาธิปัตย์ นะ เป็นคู่แค้น นะครับ มาขนาดไหน มันยังมาชูฮก พรรคเพื่อไทยเลยครับ เอาอย่างนี้ครับ นะยังมาชูฮกเลย คนที่มานะครับขัดขวางผลประโยชน์ของประเทศชาตินะครับ มันไปไม่ได้ไกลหรอกครับ นะ เห็นไหมครับสมัยก่อน30 บาทรักษาทุกโรคตายทุกโรคมันก็บอกอย่างนี้ครับตายทุกโรค นะท่านทักษิณจะทำสนามบินสุวรรณภูมิ ไอ้เจิมศักดิ์มันก็โอ้ไม่ได้คุณภาพครับเครื่องบินลงไม่ได้ครับ ถมทรายถมดินไม่แน่นครับนะ <laughs> รันเวย์แตกร้าวครับโอ้สมัยก่อนครับรู้ครับ ไอ้เจิมศักดิ์นี่แหละผมจำได้ ไปด้อยค่าว่าสนามบินนะครับจะใช้ไม่ได้เครื่องบินลงแล้วเกิดความเสียหายรันเวย์มันร้าวมันไม่ได้มาตรฐานมีการคอร์รัปชันนะครับในการก่อสร้าง นะแต่ทุกวันเป็นไงเจิมศักดิ์ในชาติหมาเป็นไง นะมึงด้อยค่าทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนสื่ออยู่กับพวกมึงไงแต่ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมนะครับ มันไม่เหมือนเดิมแล้วนะมึงต้องเข้าใจนะครับนะ ครับนี่แหละครับ คนพวกนี้มันนะครับอิจฉาริษยา ตระกูลชินวัตรนะครับ มันเป็นด็อกเตอร์เหมือนกันครับ นะเป็นด็อกเตอร์เหมือนกัน แต่ก็นะครับ นะคงจะเป็นด็อกเตอร์ห้องแถว นะด็อกเตอร์ห้องแถว เพราะว่าถ้าเป็นด็อกเตอร์นะครับ ที่ผ่านนะครับ นะเหมือนกับด็อกเตอร์ทั่วไปนะครับนะท่านผู้ชม มันต้องสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคมบ้างครับ นะโดยเฉพาะไอ้เจิมศักดิ์ ปิ่นทอง นะ ผมไม่เข้าใจนะครับ นะแก่เพราะกินข้าวเฒ่าเพราะเกิดมา ยังมาเดินตามตูดจตุพร <laughs> นะมาเดินตามตูดจตุพรมาเดินตามตูดนกเขาอยู่ นะเพราะว่า ความหวังของคนไทยนะครับก็คือนะครับ นะ Entertainment Complex ศูนย์ นะครับศูนย์บันเทิงครบวงจรครับที่จะสร้างงานสร้างเม็ดเงินเข้าประเทศ การท่องเที่ยวแบบใหม่นะครับ นะเพราะว่านักท่องเที่ยวก็จะมาเที่ยวนะครับ ดูนะครับดูน้ำทะเลครับ มาดูหาดทรายสวยๆครับที่ไหนมันก็มีครับ นะที่ไหนมันก็มี นะมาดูภูเขามาดูหมอกนะครับมาดูความหนาว มาดูน้ำตกเหมือนเมื่อก่อนนะครับมันมีครับแต่ส่วนน้อย นะนี่คือสิ่งที่ นะครับคนไทยจะต้องนะครับให้กำลังใจรัฐบาลนี้ให้ ครบเทอม นะโดยเฉพาะอภิปรายไม่ไว้วางใจนี่ก็ล่มไปอีกแล้วครับ ถกเถียงกันเมื่อวานนี้ก็ไม่สำเร็จครับ นะเอา4 วัน 5 วันครับ อภิปรายนายกคนเดียวเอา4 วัน 5 วันได้ยังไง ผมไม่เข้าใจ นะ วันเดียวก็พอแล้วครับ มันเปลืองครับ นะเปลืองค่าน้ำค่าไฟสภาครับ ค่าแอร์เท่าไหร่ครับ ค่าไฟค่าน้ำเท่าไหร่ ค่าอาหารเท่าไหร่ครับ นะไม่มีประโยชน์ครับอภิปรายก็มีประโยชน์เพราะรัฐบาลนี้เพิ่งมาทำงานแค่6 เดือนจะเอาอะไรมาอภิปราย นะมันต้องประชุมสมัยหน้าครับ คุณจะเอาอะไรมาอภิปรายผมถามหน่อย ก็เอาชั้น14มาอย่างเดียวเพราะว่านะครับ นะ ถกเถียงกันไม่จบนะครับเรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจ ไม่จบเพราะว่า นะครับมันขึ้นอยู่กับวันครับยอมถอนนะครับ <laughs> ยอมถอนทักษิณครับแต่ว่าพ่อได้ มันทำไมจะต้องไปวนกับทักษิณผมไม่เข้าใจ นะ เพราะว่าเรื่องอุ๊งอิ๊งไม่มีอะไรจะพูดเลยครับ พูดอะไรไม่ได้ครับเพราะว่ามันผลงานมันเห็นเต็มตา ไปด้อยค่าว่าเด็กวันซืนอย่างนี้ครับ นะ อย่างไอ้เจิมศักดิ์มันก็ว่ามะม่วงอบแก๊สนะครับ นะอย่างไอ้เสรีนะครับตอนนี้เงียบไปแล้วครับเสรีเก๊นะครับ มันก็บอกว่านะครับเด็กเมื่อวันซืน <laughs>